สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอรวรรณรักษาผลทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่ตำบลบางลึกนะคะ มาเรียนรู้สูตรการทำข้าวหลามโบราณแบบบางลึกนะคะ จะมีวิธีการและขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ อร่อยมากและก็มีชื่อเสียงในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ ยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์rakbankerd.com ด้วยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของสูตรข้าวหลามโบราณบางลึกนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้าสุภาพการแสนใจค่ะค่ะป้าสุภาพนะคะจะมาแนะนำวิธีการและขั้นตอนการทำข้าวหลามบางลึกสูตรโบราณว่าจะมีวิธีการขั้นตอนการทำอย่างไรค่ะ เรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะคุณป้าคะ
ก็มีข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะข้าวเหนียวนี้ทำยังไงคะ
ก็ข้าวเหนียวนี่เอาไปแช่
ค่ะแช่นานกี่ชั่วโมงคะ
สักประมาณ4-5 ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็แช่น้ำให้มิด
ค่ะ
แล้วก็ต้มถั่วดำนี้ไว้
ค่ะ
ก็ประมาณ สักครึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ
ถั่วเนี่ย มาปนกันเพราะ
จะได้ใส่ในกระบอกนี้ใช่ไหมคะปกติคุณป้าทำต่อครั้งนี่กี่กิโลได้คะข้าวเหนียว
ค่ะ ก็10 กิโล
10 กิโลใช่ไหมคะแล้วถั่วดำประมาณครึ่ง
ค่ะ ครึ่งกิโล
กิโลใช่ไหมคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นในส่วนของ ส่วนผสมอื่นอันนี้เป็นอะไรคะ
ก็เป็นน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
6 กิโล
6 กิโล
6 กิโลแล้วก็ใส่น้ำตาลทราย2 กิโล
ค่ะ
แล้วก็เกลือ1 ถุง
เกลือ 1 ถุงอันนี้ก็คือ
1 ถุงแล้วก็อีกช้อนโต๊ะหนึ่ง
ค่ะเกลือ1 ถุงกับอีก1 ช้อนโต๊ะอันนี้ต้องไปผสมน้ำด้วย
ค่ะและผสม ค่ะ
ไปตั้งไฟ
ก็ถ้าเราไม่ต้มก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไม่ต้มก็ดี
ค่ะ
มันจะได้สดๆเลย
อ๋อไม่ต้องตั้งไฟนะคะ
อันนี้ค่ะอันนี้ไม่ได้ตั้งนะแต่เอาไปใส่ตู้เย็นรอ
ค่ะ รอเพื่อจะบรรจุนะคะ
ค่ะค่ะ
เริ่มต้นบรรจุอันนี้เป็นกระบอกข้าวหลามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไอ้ฝาจุกนี่ทำด้วยอะไรคะ
ทำด้วยใบตองค่ะ
ใบตองข้างในก็เป็น
ใบตองเหมือนกัน
ใบตองเหมือนกันเป็นฝาจุกค่ะให้คุณป้าสาธิตวิธีการกรอกข้าวหลามให้ดูหน่อยค่ะ อันนี้ใส่กี่ช้อนเนี่ยคะป้า
ใส่ถั่วก็ประมาณ3-4 ช้อนแหละ
ค่ะอันนี้ก็คือผสมถั่วกับข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะประมาณ 3-4 ช้อน ค่ะ 3-4 ช้อนนะคะค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ
ค่ะไม่ต้องให้เต็มแล้วก็ใส่ค่ะ
ค่ะแล้วก็กรอกน้ำกะทิ ประมาณกี่ช้อนนะคะคุณป้า
ช้อนใหญ่
ค่ะ
ช้อนใหญ่ก็
ค่ะ ให้เหลือพื้นที่ไว้นะคะ
ให้เหลื
เพื่อจะใส่จุกฝา
อเยอะ ให้มิดไอขนาด
น้ำกะทิเต็มถั่ว
ถั่วดำ ค่ะให้พอเม็ดถั่วนิดนึง
ค่ะ อันนี้ก็คือปิดฝา
แล้วก็ อันนี้ฝาก็ปิดไว้แล้วก็
ก็ให้เหลือพื้นที่ข้างบน
กดลงไปให้เหลือพื้นที่
สักประมาณ1 เซนได้นะคะ
สัก ค่ะประมาณ1 เซนแล้วก็
ลักษณะนี้นะ
มันจะดันอุดขึ้นมาให้เสมอกับปากเลย
อ๋อ เวลาน้ำเดือดข้าวเหนียวข้างในน้ำกะทิเดือดก็คือมันจะดันจุกขึ้นมาจนปิดฝานี้แล้วก็ไปย่างกี่นาทีคะ
ก็ไปย่างประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ค่ะ2 ชั่วโมงครึ่งไฟนี่ต้องลักษณะไหนคะคุณป้า
ก็ขนาดพอดีพอดี
ค่ะ
ไม่ต้องให้แรงเกินแล้วก็กลางๆค่ะไม่ต้องให้อ่อนเกิน
กลางๆอย่างเงี้ยคะ ค่ะ ค่ะ
อ่อนเกินก็เดี๋ยวข้าวหลามก็แฉะ
ค่ะสังเกตยังไงว่าเริ่มสุกแล้วคะ
ก็น้ำกะทิมันจะแห้งแล้วก็ขึ้นเป็นน้ำมัน
ค่ะ
พอเป็นน้ำมันแล้ว กระบอกข้าวหลามก็ปากบอกนี่มันจะเหลืองอ่ะ
ค่ะมีเป็นเหลืองๆน้ำมันออกมา
ค่ะมันจะเหลือง
ค่ะ
น้ำมันจะขึ้นบนเลย
ก็เป็นอันว่าเริ่มสุก
แล้วก็ไอ้อุดก็มันก็ถอยขึ้นมาขนาดพอดีพอดีกับปากนี้
อ๋อ ฝาจุกก็จะดันขึ้นมาเต็มเต็มแบบนี้เลย
สุก ค่ะแต่แบบนี้เลยเนี่ยมันจะเหลืองอย่างเงี้ย
ขอบปากจะเหลืองนะคะ
ค่ะขอบบนเนี่ยจะเหลือง
ค่ะ นี่ลักษณะนี้หมายถึงว่าเรามาต้องมาปอกเปลือกออกก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะต้องปอกก่อนแล้วก็เหลา
ค่ะ แล้วก็เหลาให้มีความ เรียบร้อยสวยงามนะคะเพราะของเรานะคะจะไม่เน้นการใช่ไหมคะ
ค่ะไม่มันก็ไม่ใช่ประเพณี
ถ้าเป็นโบราณนี่ก็ต้องปอกเปลือกลักษณะแบบเปลือกอย่างที่เห็นกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณป้าสุภาพการแสนใจมากเลยนะคะที่มาบอกสูตรการทำข้าวหลามโบราณสูตรบางลึกนะคะหวานมันอร่อยนะคะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมกันได้ที่ถนนเส้นนี้นะคะเส้นสายอร่อยค่ะวันนี้นะคะ อรวรรณแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้นะคะยินดีที่จะเผยแพร่บนเว็บไซต์rakbankerd.com ค่ะวันนี้อรวรรณรักษาผลแล้วก็คุณป้าสุภาพการแสนใจต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ